อ่า เอ่อการคัดแยกผลผลิตผมจะซื้อเอ่อเกรดตั้งแต่ เอ บี เอ บี คือผิวสวยราคาจะดีกว่ากว่ากว่าทุกผิวครับแล้วก็ผิว C ฮะผิว C แล้วก็ เดี๋ยวนี้จีนน่ารักคือเขาช่วยผิวดีเราด้วยผิวดีก็คือ ประมาณว่าดีกว่าตลาดเมืองไทยนิดนึง คำว่า เอ บี คือผิวสวยติดลายนิดหน่อย
อ่า ครับ
ราคาสมมุติว่า ราคาที่พีคสุดดีที่สุดห้าสิบบาทก็ เอ บี จะได้ห้าสิบบาท
อ่า
ส่วนผิว C ผิว C ก็จะต่างกันมาประมาณสิบบาทผิว C ก็จะอยู่ประมาณสี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีช่วงพีคช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนช่วงเนี้ย ราคาถ้าเกิดว่าราคายืนยืนอยู่ประมาณห้าสิบช่วงพฤษภามิถุนาก็จะขึ้นไปหกสิบ หกสิบห้าอย่างเงี้ยแต่ว่าพอช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยเดินไปเนี่ยไม่อยากอยากไปกินเลยครับเพราะกัดเข้าไปก็เสียวฟันแล้วอ่ะใช่ไหมฮะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ผลผลิตที่มีราคาอ่าผมอยากให้เกษตรเกษตรกรทำดอกช่วงประมาณ ตุลาพฤศจิกาธันวาอ่าช่วงนี้ครับแล้วผลผลิตจะมาเก็บช่วงประมาณปลายเมษาพฤษภามิถุนา ราคาดีแน่นอนครับตลาดไม่เคยตายสักปีนึงผลผลิตไม่เคยล้นตลาดและรสชาติดีด้วยใช่ถูกต้องครับ
เอ่อพี่เจนี่คือส่งไปจีนอย่างเดียวเลยหรือว่ายังไงครับ
ของผมหลักๆก็ส่งไปจีน ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวาขาวใหญ่ อะไรพวกนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นต้นตระกูลเดียวกันครับ แต่ขอให้เป็นขาวที่ไร้เมล็ด เราล้างด้วยน้ำสะอาดไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเลยครับนะแต่ถ้าผลผลิตสกปรกเยอะหรือมีเพี้ยมีอะไรเกาะเยอะก็จะมีพนักงาน standby สองถึงสี่คนถ้าเยอะๆจริงๆช่วงปลายฤดูต้องมียืนหกคนครั้งละสามคนเพื่อช่วยทำความสะอาดครับฮะ
ที่เราเห็นอยู่นี้คือเกรด C กับ D นะครับ เกรด D ตัว D ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ภาษาไทย เดี๋ยวพี่บางคนบอกนี่ดีเยอะเหรอ ไม่ใช่
ก็จะบรรจุสิบหกลูกต่อกล่อง
อ๋อสิบหกลูกต่อกล่อง
ครับ แล้วก็โตมาหน่อยก็เป็นสิบสี่ลูกต่อกล่องถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง เบอร์สิบเบอร์สิบก็ หนึ่งจุดหก กิโล
ครับ
ก็ช่วยได้แต่ถ้าเป็นช่วงที่ตลาด ขาลงอย่างเงี้ย คือลูกค้าจะต้องการแค่หนึ่งถึงหนึ่งกิโลหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กิโล
น้องณัฐพลค่ะจิตตละนะคะ
อ่านึกว่าน้องคนหล่อ
เอ้ยจะเรียกน้องคนหล่อก็ได้
อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว
สงสัยจะไม่อยากกลับชัยนาทแล้ว
อุ้ย จะจะไปหน้าไหมเนี่ย
เอา
เอ่อ
ใจเย็นใจเย็น
ปีนี้นะคะเอ่อน้องเนาะก็จะให้น้องเนี่ยสมัครยังสมาร์ทนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นยังสมาร์ทของอำเภอเราเนาะวันนี้น้องก็จะมาแนะนำเลไม่ใช่แนะนำแลกเปลี่ยนดีกว่าเนาะแลกเปลี่ยนอ่าในส่วนของการปลูกส้มโอ การดูแลโรคแมลงนะคะ ถามได้เลยเรื่องการใช้ยานะคะ น้องเขาก็ เชี่ยวชาญในด้านนี้พอสมควรนะคะ เพราะว่าน้องจบทางด้านเกษตรเนาะ
ผมไม่ได้จบเกษตรผมจบวิทยาศาสตร์เคมี
อ่า
ถามได้ถามได้
เขาจะ ถามได้อ่า
ค่อนข้างแม่นในเรื่องของการใช้ยาใช้ปุ๋ยใช้ยาเนาะ
สำคัญกว่าจบเกษตร
อ่า
เพราะว่าจะแน่นแน่นเรื่องเรื่องเรื่องสารั
เพราะว่า หล กๆเนาะความสำคัญที่สุดของการที่จะทำผลผลิตส่งออกคือเรื่องของ
เรื่องยา
จี เอ พี เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้การใช้ปุ๋ยใช้ยาให้ถูกต้องและปลอดภัยยังไงเนาะเพราะว่าส่วนเราอ่ะจะต้องได้รับ จี เอ พี ก่อนถึงจะมีสิทธิ์ที่จะส่งออกได้นะคะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าอันนี้พี่เจนเพิ่มเติม เพราะว่าทางคู่ค้าของเรา
ใช่ครับ
ก็คือจีนเนี่ยเขาจะเข้มงวดในเรื่องของตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าตรวจสารตกค้างเจอล็อตไหนเนาะก็ตามเนี่ยมีผลเสียหมดเลยนะคะ ก็จะย้อนกลับมาตรวจว่าใบ จี เอ พี เนี่ยมาจากไหนสวนใครใครเป็นคนส่งออกส่งไปถึงมันจะตรวจย้อนกลับมาได้หมด แล้วเราก็จะโดนระงับการส่งออกนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้พี่เจนก่อนก่อนถึงน้องนัทให้พี่เจนเล่าถึงความสำคัญของ จี เอ พี ก่อนนิดนึงค่ะ
ครับผม ก็เมื่อกี้ที่คุยกันที่ลงไม่ไม่ลืมย้ำไปเรื่องเรื่องการอ่าขอใบอนุญาต จี เอ พี นะครับ ต่อไปเนี้ยเกษตรกรน่ะ ต้องให้ความสำคัญกับการขอใบ จี เอ พี มาก เพราะว่า ปัจจุบันเนี้ยเขาเน้นเรื่องสารตกค้างเรื่องสารเคมีมาก นะปัจจุบันเนี้ย ส้มโอก็โดนมา ตัวผมเองก็โดนมา เจอสารตกค้าง และตอนนี้ทุเรียนร้องโอดโอยกันมากเลย คือ จีนตรวจสารตกค้างและไปเจอสาร ครับ เพราะนั้น เกษตรกรผม เอ่ออยากขอความร่วมมือไม่ใช่แนะนำคือสารไหนต้องห้าม หลีกเลี่ยงอย่ามาใช้ครับ
ใช้
ถ้าใช้ไปเจอตรวจเจอ อ่าถ้าเกิดเขาระงับก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาแบนเขาไม่รับ
แบนปุ๊บเขาไม่รับเลยเนาะ
ใช่ เราไม่รู้จะเอาไปไหน
ออกไม่ได้ ถ้าใครยังไม่ได้เนาะก็สมัครได้นะคะ
ดีดี
ตอนนี้แจ้งกับทางอำเภอหรือทางเกษตรจังหวัดก็ได้นะคะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ให้มาด้วยหรอกเนี่ย ถ้าไม่ให้ขึ้นรถมาด้วยหรอก
ก็สมัครขอรับเนาะไม่ยากนะแปดข้อที่สำคัญใช่
นี่ตรวจใบจี พีก่อนขึ้นรถครับ
เพราะว่าพยายามรักษาไว้ถ้าใครที่ได้แล้วก็ตรวจสอบต่ออายุนะคะ
ไม่ได้ตรวจเลยครับตรวจใจใบจีพี
ให้ยังใช้ได้อยู่ เพราะตอนนี้ทางหน่วยงานราชการอ่ะยังบริการฟรีอยู่นะคะในในเรื่องของการให้บริการให้รับรอง จี เอ พี แต่อนาคตไม่แน่ถ้าเขาโอนย้ายภารกิจไปที่เอกชน เราจะต้องเสียค่าตรวจสอบ จี เอ พี เนี่ยนะคะแต่ แต่ต่อแปลง
สี่สารสารละสามพันห้า
มันสี่สารใช่ สารละ สามพันห้าร้อย เยอะนะคะ แต่ตอนนี้ตรวจฟรีรีบสมัครเนาะแล้วขอรับใบไว้ก่อน แล้วก็ไปต่ออายุอย่าให้หมดอายุนะคะ อันนี้ฝากไว้เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อการส่งออกนะคะ ต่อชื่อเสียงของประเทศเราด้วยเนาะไม่งั้นถ้าโดนแบนขึ้นมาแล้วการแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยมันยากนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ขนาดเนี้ยเราไปแค่ไม่กี่มณฑลเองนะคะ ซึ่งยังมีอีกหลายมณฑลที่ยังส้มเลยไปไม่ถึง ถ้าเราเปิดตลาดได้อย่างเงี้ยก็จะขยายการส่งออกของเราได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ฝากไว้ขอบคุณค่ะ
เอ่อก่อนอื่นนะเอ่ออยากอยากถามว่าปลูกส้มพันธุ์อะไรกันบ้างครับจะได้คร่าวๆถูก
ขายแตงกวาอย่างเดียว
แตงกวาเป็นส่วนใหญ่ครับ
แตงกวา
อย่างเดียว
ขาวแตงกวาส่วนใหญ่
เกือบหมดเลยครับครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ก็แต่ที่สวนน่ะมันจะเป็นขาวแตงกวาครึ่งนึงกับทับทิมสยามประมาณครึ่งนึงอาจจะมีทองดีอยู่ปลายๆที่บ้างสวนที่มาดูวันนี้ครับก็ของผมเนี่ยจะตัดแต่งกิ่งประมาณพฤศจิกา แล้วก็งดน้ำแล้วก็ของของผมเนี่ยเพิ่งขึ้นน้ำประมาณสิบห้าธันวาสิบเจ็ด สิบห้าถึงสิบเจ็ดธันวาเนี่ยได้ถ้าสะสมอาหารเต็มที่ใบแก่หมดกาดน้ำกาดน้ำเหี่ยวเมื่อไหร่ขึ้นน้ำเมื่อนั้นไม่รีบไม่ร้อน ไม่ไม่ไม่เน้นวันที่แบบต้องเดือนนั้นเดือนนี้ไม่งั้นมันพลาดแล้วมันเป็นใบเยอะ ก็เลยว่าเอาถ้าส่วนไหนขึ้นก่อนก็ขึ้นก่อน แนะนำเลยถ้าใครจะทำให้มันออกเพิ่มนะไม่ต้องรีบร้อนไม่จะแบบข้างที่ขึ้นน้ำแล้วเรายังไม่ขึ้นเงี้ยเครียดอย่าไปเครียด เอาดูของเราเป็นหลักแล้วกาดน้ำดี เมื่อไหร่เราค่อยขึ้นครับไม่ต้องไปรีบ
ที่นี่ระบบน้ำเป็น
กับมินิสปริงเกอร์
ปุ๋ยน้ำให้ปุ๋ยผ่านระบบหรือให้คน
อ๋อ ของผมหว่านรอบทรงพุ่มปกติเลยไม่ได้เอาให้ระบบน้ำอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนตรงนั้นเพิ่มใช่ก็คือ รดน้ำสปริงเกอร์เห็นวงน้ำไปถึงตรงไหนเราก็เอารอบทรงพุ่มเลย ถ้าเพลี้ยไฟ ก็
แต่ตอนนี้ไม่มี
เดี๋ยวนี้ฉลากยาง่ายมันจะมีเลขบอกเนาะใครซื้อยาจะมีเลขใช่
อ่านี่กลุ่มกลุ่มสาร อืม
ยืนพื้นเลยก็ ถ้าเอาถ้าเก่งสูตร ถ้ายังไม่ดื้อนะก็ต้องเป็นกลุ่มอิมิดาเขาผิดก็ได้ยืนพื้นสมมุติยาอิมิดาฉีดไปสองรอบ
อ่า
ผมแนะนำให้สลับกลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่มหกอีมาเมกตินก็ได้ อ่าไขว้ไปอีกก็ อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งพวกโปรฟิโนฟอร์แต่กลุ่มนี้จะเหม็นหน่อยแล้วก็ตกค้างนานหน่อยพวกโปรฟิโนฟอร์อีทอนก็ยากลุ่มหนึ่งก็แนะนำให้ใช้สองครั้งแล้วก็สลับเต็มที่ก็สามครั้งแล้วแล้วก็เปลี่ยนเลขกลุ่ม ใช่เพราะว่าป้องกันหนึ่งป้องกันมันดื้อยา แล้วเราก็จะสามารถลงมันจะลงล็อกเลยว่า เราอยากให้ยาตกค้างนานแค่ไหนมันก็ดูจากกลุ่มได้ ใช่เผื่อเราอยากจะ ฉีดยาอีกดูแล้วอีกเจ็ดวันสิบวันเราจะตัดอย่างเงี้ยเราก็ใช้ยาที่มันตกค้างน้อยๆอย่างเงี้ยอ่า
อันนี้ฉีดดูหน้างานหรือว่าฉีดเป็นตาราง ให้คนงานดู
ผม เอ่อผมดูเองตลอดก่อนจะฉีดยาก็จะดูก่อนว่า
ไล่ดูก่อน
ใช่ไล่ดูก่อนแล้วก็
ไม่ได้ใช้เป็นปกติที่จะต้องมีไทม์ไลน์ชัดเจนว่า
แต่
ช่วงนี้ถ้าเราปลูกช่วงนี้ตรงนี้จะต้องระวังแล้วต้องฉีดและ
เอ่อมันก็จะมี guideline คร่าวๆเพราะว่าสมมุติช่วงส้มแตกใบอ่อนใบดอกอ่อนดอกใหม่ยังไงเพลี้ยไฟก็มาจะมากจะน้อยใช่
เขาอยู่แถวไอ้นั่นน่ะ
แต่เราจะใช้ยาแรงแค่ไหนต้องบวกไหมเราก็ต้องดูหน้างาน
ที่เข้า
ใช่
ดูความรุนแรงอีกที
เช็ค พอเราข้ามสะพานที่มา
ใช่ใช่ บางช่วงเราก็ไม่เพราะว่าถ้าช่วงไหนเราผ่อนยาได้เราก็จะได้เก็บยาเก่งๆมาใช้ช่วงที่มัน
จะมีเช็ค
ระบาดรุนแรงใช่
เลี้ยวซ้ายตรง
เราไม่ต้องใช้รุนแรงตลอดมันเปลือง
ครับ
เล็กร่วงนี่แต่ใบก็คือ
อย่างปกติ
ใบปกติยางไหลที่ก้นไหม
บางต้นก็มีบางต้นก็ไม่
อ่าเพราะว่า ถ้าลูกเหลืองอย่างเดียวอ่ะส่วนมากจะเป็นกลุ่มเชื้อรา เชื้อราชั้นสูงก็จะเป็นพวกแอนแทรคโนสราข้าวคั่วพวกกลุ่มนี้ไปแต่ถ้ามียางไหลผสมด้วยแสดงว่าอาจจะมีเชื้อพวกไฟท็อปเข้าด้วย มันจะใช้ยาอีกแบบนึง อย่างแรกถ้าลูกเหลือง ร่วงแล้วเนี้ยนะก็ใช้กลุ่มถ้าหยุดเลยก็ต้องเป็นกลุ่มสามอ่ะ อีนี่เป็นโคโนโซนไดฟิโนโคโนโซนได้ เดี๋ยวดูเลขสาม
ครับ
สลับกับกลุ่มสิบเอ็ด
จำเลขจำเลข
อ่าสามก็ไม่กลุ่มสามก็กลุ่มสิบเอ็ดหรือเอาบวกกันเลยก็ได้
เป็นเชื้อราใช่ใช่
อันนี้เป็นเชื้อราใช่ ในกรณีที่ว่าไม่มียางไหลนะแต่ใช้กลุ่มนี้แต่ถ้ามียางไหลอย่างที่น้าบอกน้าก็ต้องหายาไฟทอปเทอร่าบวกไปอีกเพราะส้มส้มโอมันก็เป็น
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มพวกสี่สิบ ฟอสฟอนิกแอซิด ได้ไม่ไม่แพงอ่าโพพามโมคาบไฮโดรคลอไรด์ก็ได้บวกไปเลย ฉีดสักสองถึงสามครั้งอ่ะถึงจะหยุด ใช่แล้วดูหน้างานว่าลูกเหลืองอย่างเดียวหรือว่ามียางไหลด้วย ใช่ส่วนพวกอาหารรองเสริมนี่นั่นอ่ะนะก็เติมที่ที่เราชอบได้เลยใช่
และเหลืองด้วย
เพราะบางทีอาหารพอแต่เชื้อรามันลงเราเติมอาหารแค่ไหนมันก็ไม่หยุดเราต้องเอาเชื้อราให้มันหยุดด้วย
หวานไปแล้วก็ไม่อยู่ปุ๋ย
แล้วถ้าไอ้เชื้อราที่ต้นนะครับไอ้แบบที่มันกินที่ต้นอ่ะ
กินที่ต้นตะไคร่น้ำป่ะ
เพี้ย
ไม่มัน
เพี้ยหอยอะเพี้ยหอย
กินแล้วก็มียางออก
อ่าถ้าถ้ายางออกมันก็จะเป็นกลุ่มไฟทอปธอร่าเนี่ย
อ๋อ
ไฟท็อปแต่ ไม่รู้ว่าจะมีพวกไอ้ฟิวซาเรียมปนไหมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตรวจ
อืม
ใช่ใช่แต่ว่าคร่าวๆถ้ายางไหลอ่ะส่วนมากก็จะเป็นไฟท็อปแนะนำให้ถ้ายางไหลที่ต้นเลยนะ
ยางไหลที่ต้นแล้วก็เปลือกเหมือนตาย
นะก็ อ่า นะนะก็ถากแผลเหมือนทุเรียนได้เลยถากแผลก่อนตัดกิ่งถ้ามันถึงขั้นกิ่งไปที่กิ่งแล้วไม่ใช่ลำต้นนะ
ผัก นะ
ถ้ากิ่งอ่ะเราก็ตัดกิ่งที่เป็นโรคทิ้งไม่ให้มันลามแต่ถ้าเป็นลำต้นเลยยังไงก็ต้องถากแผลจะอัดยาไปเลยก็ได้ใช้ยาเหมือนทุเรียนเลยก็บอก
อืม
แล้วก็ต้นยางต้นยางเหลืองไฟท็อปลูกร่วง
อ่าเมทาเล็กซิน
ไฟท็อปใช้ได้ไหม
อ่า formic acid อย่างเงี้ยไดเมโทมอฟโคมาโมคาบได้เลยเนี่ยยามันเยอะอัดได้เลย แต่ต้องทาแผลก่อน
อืม
ใช่แล้วก็พยายามอย่าให้ดินเป็นกรด
ใจที่เป็นกรด
เพราะว่าเชื้อไฟทอปธอร่ามันชอบดินเป็นกรดมันก็จะต้องเพิ่ม
ปูน
กลุ่มปูนโดโลไมต์อะไรเพิ่มมาแล้วก็อาจจะหว่านอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นใช่แต่ว่ามันไม่หายเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่มันจะประคับประคองโรคได้
อืม
ดินเป็นกรดเกิดเกิดจากอะไรครับ
ดินเป็นกรดเกิดจากหนึ่งใส่ปุ๋ย ดินก็เป็นกรดปุ๋ยไม่ว่าจะปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะ ถือว่าเป็นกรดหมด ใส่เยอะใส่น้อยเป็นกรดหมด
ต้องคอยตรวจดินนะครับค่า พี เอช มีผล
สมมติว่าเพราะว่าถ้าลงลึกก็คือเวลาพืชมัน ดึงปุ๋ยเข้าต้นไม้อะมันกินปุ๋ยในรูปแบบสารละลาย
มันดึงตัวบวก
มันจะไม่ได้กินเป็นเม็ดๆแต่ว่ามันต้องกินในรูปสารละลายเหมือนที่เขาปลูกผักไฮโดรโปนิกอะนะปุ๋ยมันจะกินในรูปแบบน้ำการที่ปุ๋ยจะเข้าต้นได้ปุ๋ยมันจะต้องโปะรากพืชอ่ะมันจะปล่อยกรดไว้ในดิน เพื่อเปลี่ยนประจุปุ๋ยเข้าไปในต้น ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ยังไงปุ๋ยดินก็จะเป็นกรดโดยธรรมชาติด้วยกลไกของมันอยู่แล้วใช่ดังนั้นหนึ่งเราก็ต้องตรวจดินเติมปุ๋ยเท่าที่เราเติม สารปรับปรุงดินที่มันเพิ่มความเป็นด่างในดินเพิ่มขึ้นมันก็จะ balance กับปุ๋ยที่เราใช้ใช่ ปุ๋ยบางตัวก็จะเป็นกรดมากกว่าอีกแบบถ้าปุ๋ยสมมติปุ๋ยยี่ห้อดังอย่างยาล่า
ครับ
มันจะเป็นปุ๋ยกึ่งซัลเฟตมันก็ยังเป็นกรดไม่มาก แต่ถ้าลูกค้าหรือเกษตรกรไปหาปุ๋ยที่มันมีซัลเฟตผสมเยอะ มันก็จะเป็นกรดเพิ่มขึ้นไปอีกอ่าเราก็ต้องรู้ตรงนี้เราก็ต้องเติมปูนช่วย มันก็จะ balance กันได้ดี
ที่ส่วนใหญ่เขาเอาโดโลไมต์มาใส่อะครับ
ได้โดโลไมต์ก็ได้
ว่าอะไรครับ แต่ว่าก็ต้องใส่ในอัตราที่เราตรวจแล้วนะบางคนคิดว่าใส่ปูนเยอะๆดีมันก็มันก็มีผลเหมือนกัน บางครั้งดินเราไม่ได้เป็นกรดมาก ดันไปใส่ปูนซะเต็มที่ครับ
อ่า
เห็นได้แจกฟรีอะบางคนเอาไปใส่อย่างนั้นโอ้โห
แจกเบียร์ใส่ยาหน่อย เพราะว่า
เรียบร้อยเลยแล้วก็บอกว่าพอใส่ปุ๋ยไปแล้วไม่พืชไม่ไปไม่มาอะไรเงี้ย
อย่างอย่างเตือน เตือนอีกอย่างโดโลไมต์อ่ะมันเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนต
จ้ะ
ถ้าแคลเซียมแมกนีเซียมเกินบางทีอ่ะโพแทสเซียมในดินก็ดูดซึมยาก
นั่นแหละครับ
ใช่
โพแทสเซียมตัวดอกอะครับ
อ่าตัวดอกตัวเพิ่มความหวาน
ตัวที่ไปช่วยดอกอะมันจะไม่ไม่ รากมันดูดซึมไม่ได้ เพราะว่าสภาพสภาพในดินมันไม่เหมาะสมละ
ดูจากอะไรว่าต้นเนี้ยต้องใส่กี่โล
เนี่ยถ้าถ้าดึงดอกนะผมก็จะใส่ต้นหนึ่งโลครึ่งถึงสองโลรอบทรงพุ่มเลย
อืม ไม่
ช่วง
อืม
ช่วงดึงดอกจะใส่เยอะหน่อย
ช่วงดึงดอกเยอะ
ใช่จะใส่เยอะเพื่อให้มันออกพึบเลย
โลถึงสองโล อืม
แล้วก็พอ
โลครึ่ง
เริ่มติดลูกเลยระยะมะนาวไปแล้วก็เติมทีละครึ่งโลก็พอแล้ว ประคับประคองไม่ให้มันขาดอาหารครึ่งโลโลนึงเต็มที่
ช่วงหนึ่งดอกใช้สูตรอะไรครับ
ก็
สิบหก
ที่บ้านก็ใช้สิบหกสามตัว
เสมอ
แต่แต่ถ้าบางวิชาการก็อาจจะไม่ใช้เสมอแล้วบางคนก็จะใช้สิบห้า
ใช่ ใช้กลาง
ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าก็แล้วแต่ได้
ให้น้ำช่วงหน้าหนาวให้ยังไง
ผมก็จะให้อยู่วันเว้นวันไม่ก็สองวันแล้วก็เว้นสอง เอ่อให้หนึ่งวันเว้นวัน
ให้นาน
ถ้าช่วงดึงดอกเนี่ยนะ
ให้นานไหมคะตอนหนึ่งครั้งในช่วงหน้าแล้งอะถ้าปกติคร่าวๆก็ได้
หัว ผมมันสองร้อยผมจะให้ ดินผมมันค่อนข้างจะโฟน้ำดีนะมันไม่ได้เป็นดินเหนียวมากก็ให้ไปเลยสามชั่วโมงได้
โอ้โห
ไม่แฉะแต่ก็ต้องดูหน้างานถ้าดินอิ่มน้ำง่ายแฉะไวก็ต้องลดลงมานะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
อันนี้มันเป็นร่วนเป็นทรายเลย
ใช่ใช่มันก็ให้น้ำเยอะมันก็ลงไปครับ
ดินบ้านเราก็อีกแบบ ดิน
บ้านเรา
บ้านเรามัน
บ้านเขา
มันร่วนทราย
เหนียว
ก็อีกแบบ
พวกเหนียว
ใช่ใช่
ครับ
อ่า
แต่ดูหน้างานว่าแต่ถ้าเราดินโอ้โหลดตั้งนานดินไม่เคยแบบขังร่องเลยก็ลดมากกว่าผมก็ได้
อืม
แต่ถ้าดินเหนียวกว่านี้ ลดชั่วโมงเดียวโอ้โห เจิงร่องแล้วก็ต้องเบา
ใช่ อ่า
ใช่ตามหน้างานเพราะว่าดินมีความชื้นยังไงต้นมันก็ไปได้เรื่อยๆ อ่า
ดูจากใบก็ได้ครับ โดยพื้นฐานเราเห็นเราให้
แต่แต่ช่วงดึงดอกผมจะใช้น้ำเยอะหน่อย
ให้เยอะกว่าปกติใช่
อืม
ให้เยอะกว่าปกติพอเริ่มติดลูกแล้วก็ประคับประคองให้ลูกไม่เหี่ยวก็โอเคแล้วไม่มี
ไหม
อืม
ไม่มีอะไร
ประโยชน์ของร่องตื้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นร่องแต่มันตื้น
ของผมยกร่องเพราะว่า
ไม่ตัด
เอ่อถ้าฝนตกมันก็จะขังแค่ในร่อง
ต้องการระบายน้ำ
การระบายน้ำ
ใช่การระบายน้ำ
เป็นการระบายน้ำ
อันนี้เขาเหมือนกับ
การระบายน้ำ
เฉยๆไม่
ยกล่องเหมือนแถว
ไม่ได้เป็นร่องกักน้ำ
จันทร์บางทีก็ทำร่องเล็กๆเนี้ย
อืม แล้วก็ช่วงที่ว่าผมกาดน้ำอ่ะมันจะง่ายคือดินข้างบนผมจะแห้งไว
สวนใหม่
ผมจะกาดน้ำในไวแล้วใบมันจะตกง่าย
อ๋อ
ช่วงที่เราจะขึ้นน้ำใหม่นะ ให้แล้วเดือนนึงก็เหี่ยวแล้วบางทีถ้าพื้นเรียบบางทีกว่ามันจะเหี่ยวมันไอ้ตรงนี้เหี่ยวตรงนั้นไม่เหี่ยวอ่ะมันจะขึ้น
อืม
อืม
น้ำยากมันจะออกไม่พร้อมกัน
อืม
มันป้องกันพวกช่วงหน้าฝนที่ฝนตกหนักๆอะครับ
อืม
ถ้าเรายกล่องน้ำมันจะโฟออกด้านข้างได้เร็ว ดังนั้นเรื่องของเชื้อราเรื่องของเชื้อราในดินอะไรเงี้ยครับ ความชื้นการบริหารจัดการมันจะง่ายกว่า เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้จันทร์ระยองทางตะวันออกจะปลูกเป็นยกล่องหมด เพื่อป้องกันพวกรากเน่าโคนเน่า ที่เป็นปัญหาซ้ำซากแม้กระทั่งทางชุมพรทางใต้ก็เริ่มปลูกแบบโคกมากขึ้น
คือมันเป็นแมลงที่ต้องฉีดโดนตัว
อืม
เพลี้ยหอยเนี่ย
สมมติว่าถ้าน้ำพันลิตรนี่ใช้ปริมาณประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าอิมินาก็ใช้อยู่ครึ่งโลผมอะ
ครึ่งโลเหรอคะ
ต่อน้ำพันลิตรถ้าไม่ดื้อนะ ถ้าไม่ดื้อแบบว่าแต่มันต้องฉีดโดนตัวถ้าเป็นแมลงกลุ่มเพลี้ยหอย
อืม
ไอ้
มันไม่เหมือนเพลี้ยไฟอ่ะมันเดินมาโดนยาด้วยอ่ะ
แล้ว ไอ้หนอนชอนใบนี่กลุ่มไหนครับ
ไฟเดินมันโดนไปอันนี้มันไม่ไปอะมันกิ้งตาย
แต่หนอนชอนใบจริงๆถ้านะฉีดยานะยาทุกตัวแทบจะได้หนอนชอนใบหมดเลย เพราะว่ามันแค่เจอยาใส่เคมีปุ๊บมันซึมเข้าทะลุใบ
มันแค่พื้นฐาน
มันก็ตายแล้ว
แต่ว่าประเด็นคือเราไม่ได้ฉีดไง
ใช่
แล้ว
<laughs> เออมันไม่ยอมตาย
มันเลยชอนสบาย
จะเน้นจะเน้น
<laughs> มันไม่ยอมตาย
ช่วงแตกใบอ่อนก็ได้
มันไม่ตายแล้วถ้าเราไม่ฉีด
เจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งได้
มันก็ใช้ไม่ได้ตรงใบร่วงหมด
ประเด็นคือเห็นแล้วถึงค่อยฉีด
เออครับ
เออมันก็เลยอาจจะไม่อยู่
ประเด็นคือเราเอ้าบานแล้ว เต็มเลย
ม้วนไปเลยอ่ะ
ถึงไม่ฉีด
พี่ฟ้าแล้วถ้าแบบหนอนที่เจาะลูกอ่ะ
หนอนเจาะลูกอันนี้ต้องฉีดป้องกันอย่างเดียวเลยถ้ามันเจาะไปแล้วนะฆ่าไม่ได้แล้ว
อืม
ก็กลุ่มฟิโปนินได้ไซเปอร์เมทินก็ได้เนี่ยยาพื้นๆแต่มันต้องใช่แต่ว่ามันต้องฉีดก่อนที่มันจะเจาะ
ใส่ไปก่อนเลยใช่ไหมครับ
น่ะ
ถ้ายาถ้ามันเจาะลูกแล้วมันไม่มียาตัวไหนทะลุเปลือกส้มได้แล้ว
หนอนเจาะลูกเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับ
คือต่างประเทศไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ครับเรื่องหนอนเจาะลูก อ่าพวกแมงวันทอง
ครับ
อ่าคือตระกูลเนี้ยไม่สามารถส่งออกได้เลย
ตั้งแต่สะสมดึงดอกแล้วก็ลูกเล็ก ถ้าหลังจากเลยนี้ไปผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้เลย
เป็นพวกปุ๋ยเกล็ดจริงครับ
ก็ ถ้าช่วงสะสมก็จะเป็นปุ๋ยเกล็ดแล้วก็รองเสริมก็ใส่ได้เลยพวกแมกนีเซียมสังกะสีอย่างเงี้ยให้ใบมันไม่ขาดธาตุอาหาร
ใช้ฉีดพ่นไง
อ่าของผม จะเป็นแอร์บัสอะแอร์บัสอ่าแอร์บัสพ่นไปเลย
แอร์บัส พื้นฐาน
ใช่ส่วนช่วงดึงดอกก็พื้นฐานกรดอะมิโนสาหร่ายสิบสามศูนย์สิบหก ดึงได้เลย ส่วนขึ้นลูกก็เริ่มใส่แล้วแคลเซียมโบรอนแล้วก็ว่าใช่ก็จะไม่ค่อยแตกต่างมาก
ก็คือฉีดพร้อมกับพวกยาแมลงอะไร
ยาแมลงได้เลยแต่แค่ว่าเราก็ต้องดูว่า อ่าปุ๋ยถ้าเราใส่หลายตัวแมลงหลายตัวมันเข้ากันได้ไหม ใช่บางที
นี่แหละปัจจัยหลัก
ใช่
เราอาจจะอยากลองเปลี่ยนยี่ห้อมั่งอะไรมั่งเงี้ยเราพยายาม
ปัจจัยหลักเลย
test แก้เล็กๆก่อนก็ได้ถ้าไม่มีวุ้นมีขุ่นอะไรขึ้นก็เทผสมกันได้เลยใช่ลอง test ก่อนก็ได้เผื่อเราอยากใช้หลายยี่ห้อหลายตัว ตัดแต่งกิ่งบ่อยยิ่งดีครับ คือ สมมติตัดส้มแก่เสร็จนะก็ตัดแต่งกิ่งรอบนึงเลยก็ได้ กิ่งแห้งกาฝาก กิ่งแซมกิ่งกระโดงเอาออกได้ ใช่แล้วก็สมมติดึงดอกชุดนึง ลูกลูกใหญ่พอประมาณแล้วอาจจะมีใบเขี่ยบ้างกิ่งก็เล็มๆให้เลยเราได้ฉีดยาง่ายๆเล็มได้ตลอดครับไม่ไม่ไม่ต้องกลัวมันตายไม่อะไร
มันจะไม่มีการชะงักใช่ไหมคะแบบว่าถ้า
โอ้
หรือว่าถ้าถ้าเล็มไม่มีปัญหาแต่ถ้าตัดเยอะนี่คือมีปัญหา
แต่แต่ถ้าตัดเยอะพี่ก็ตัดเป็นช่วงๆก็ได้สมมติพื้นต้นตัดครั้งนึง เอ่อกิ่งเขี่ยลูกตัดเยอะอีกทีก็ได้ไม่เป็นไรแต่แค่ว่าตอนตัดแต่งกิ่งเขี่ยลูกอ่ะบางทีอย่าไปตัดเดือนที่มันมีอากาศร้อนจัดถ้าร้อนจัดแล้วต้นลูกมันโล่งเลยอ่ะอยู่ๆมันเจอแดดมันก็จะไหม้ใช่ ต้องตัดตั้งแต่มกรากุมภาเนี่ยอย่าเกินมากถ้าหลังจากนี้แล้วแดดจัดก็ตัดบางๆพอ
ถ้าไม่ใช้สารเคมีจะได้ ปล่อยธรรมชาติปลูกปล่อยธรรมชาติดูแล
ปล่อยปล่อยธรรมชาติก็ ปล่อยธรรมชาติได้แต่มันก็จะได้อย่างธรรมชาติใช่มัน
ผลผลิตไม่ได้ตามธรรมชาติ
มัน มันตั้งต้นอ่ะมันได้ผลลัพธ์เหมือนสารตั้งต้นอ่ะใช่ใช่
เอาตูดไปทำครัว
อาจจะผสมผสานก็ได้ไม่ต้องเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมก็ใช้อินทรีย์เคมีผสมกัน สารชีวพันธุ์ก็ใช้ได้นะถ้าแบบแมลงมันดื้อจริงๆอ่ะแต่มันต้องใช้โดสให้ถึง
อินทรีย์ใช้อะไรบ้างครับ
ถ้าใช้มูลสัตว์แล้วใช้มูลอะไรดีวะ
มูลสัตว์
อะไรนะ
ถ้ามูลสัตว์อะใช้มูลอะไรดีจะดี
มูลสัตว์อะไรก็ได้ที่มัน แห้งแล้วอ่ะอย่าใส่มูลสดผมไม่ใส่อินทรีย์เลยอ่ะ
อ๋อ
ผมไม่ใส่เลยเพราะว่าผมตัดแต่งกิ่งเสร็จอ่ะใบร่วงกิ่งร่วงผมไว้ใต้ต้น มันก็เป็นอินทรีย์วัตถุของผมไปเลย เนี่ยเติมอินทรีย์วัตถุแล้ว
แล้วสารเคมีใช้อะไร
ถ้าหนอนก็
พี่ขนมอะไรนะคะ
บาซิลัส
สอง
ถ้าเพี้ยก็บิวเรีย
ขนมอะไรนะคะพี่
ใส่ไส้
ไตโคไม่ได้ใช้เลย
ใส่ไส้
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ผล
ขนมชาววัง
มันต้องเลี้ยง
ต้องต้องการยาโทรมาสั่งได้เดี๋ยวให้เขาส่งไปให้
พรพันธ์พาณิชย์เคมีเกษตร
พรพันธ์พาณิชย์เคมีเกษตร
ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดแปด สองแปดสองห้าสามหนึ่งแปด
อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดแปดสองแปดสองห้าสามหนึ่งแปด ครับโทรมาแนะนำตัวด้วยนะผมกลัวเป็นคอลเซ็นเตอร์ แนะนำตัวด้วยครับชื่อรัฐชื่อรัฐ